ไม่ครับผมพูดไป
ทำเด็กตาบอดมึงไม่สลดเลยเหรอ
ไม่ครับผมไม่ได้ไม่ได้ทำบอก
ฮะ
ก็เอา
ก็เมื่อกี้มึงบอกอยู่ว่ามึงยิงแล้วมันพลาดไปโดนเด็กนี่บอดไหม กูถามว่าบอดไหม
ไม่รู้ครับผมไม่ไม่รู้ไม่ได้ว่าตอนที่ผมขึ้นโรงพยาบาลก็ผม
ฮะ มึงไม่สลดเลยนะมันบอกว่าอะไรหนู ไม่ให้อยู่ไทยไม่ไม่เจ้าของประเทศเหรอ จะจะเฟี้ยวมาจากไหนนะแต่ที่นี่ประเทศไทยนะกูไปมาทั่วประเทศและยิ่งกว่ามึงอะกูเอาติดคุกมาไม่รู้กี่คนแล้ว ซ่าจัง ตอนนี้มันมีปัญหาก็คือมันมีคนพม่า นะครับนะคนพม่าซึ่งเป็นเพื่อนหรือว่าคนสนิทของตัวตาเนี่ยที่เอาหนังกระติกเนี่ยยิงจ่อใส่ตาน้องจนตาบอดเนี่ยนะไปข่มขู่ นะบอกให้ถอนแจ้งความถ้ามึงไม่ถอนแจ้งความมึงก็จะอยู่ในในในประเทศไทยไม่ได้อยู่จังหวัดนี้ไม่ได้ นะแล้ว ตาบอดเนี่ยยังน้อยไป นะ คือวันนี้เขาอยู่กันแบบหวาดกลัว แล้วผมมาด้วยตัวเองเนี่ยพฤติการเนี่ยไม่มีความสลด